ประเด็นเศรษฐกิจวันนี้พูดถึงเรื่องการค้าขายในโลกปัจจุบันต่อไปถึงในอนาคตนะครับ เราจะได้ยินท่านนายกพูดขึ้นปาฐกถาหลาย ๆ ครั้งท่านก็บอกว่าเราต้องปรับตัว
ค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้คือทั่วโลกเนี่ยเศรษฐกิจเขาขับเคลื่อนด้วยเรื่องของพลังงานสะอาดเรื่องของสีเขียว ถ้าเราไม่มีตรงนี้ให้เขาเขาจะไม่อยากมาลงทุนรวมถึงเราทำของออกมาไปขายเนี่ยถ้าหากว่าของของเรามันผลิตขึ้นมาจากสิ่งที่ทำลายโลก
ค่ะ
สิ่งที่ทำให้โลกร้อน เราจะขายไม่ได้ มันเหมือนกับว่ามีกำแพงสีเขียวตรงนี้ขึ้นมาไอ้กำแพงสีเขียวที่ว่านี้มันคือยังไงครับคุณดี
พูดเต็มๆก็คือว่ามันคือมาตรการด้านการค้าเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
อ
นะครับ
อืม คืรับ
ม
ถ้าเราสามารถทำสินค้าที่มีคุณภาพเราก็ก้าวข้ามกำแพงนี้ได้
อา
แต่ถ้าทำไม่ได้
ครับ
มันก็เป็นกำแพงที่มันขวางทางเราอยู่นะครับ
ค่ะ
วันนี้มีข้อมูลจากทาง
อืม
Exim Bank นะครับที่จะฉายภาพเน้นย้ำว่าผู้ประกอบการไทยจำเป็นต้องปรับตัวแล้วจริงๆนะครับและที่สำคัญก็คือมีผู้ประกอบการไทยบางรายปรับตัวได้แล้วด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ เชิญครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับประเด็นเศรษฐกิจวันนี้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยเปิดข้อมูลแนวโน้มการค้าของโลกนะครับไม่ได้อยากให้กลัวนะครับแต่อยากให้มองว่ามันเป็นโอกาสสำหรับการทำธุรกิจในวันนี้และนับจากนี้ไปด้วย มาดูโจทย์ใหญ่กันก่อนนะครับอย่างมาตรการทางการค้าด้านสิ่งแวดล้อม สหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปมีการใช้ภาษีคาร์บอนมาเป็นมาตรการทางการค้านะครับขณะที่จีนญี่ปุ่นและอินเดียก็มีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของบรรจุภัณฑ์สินค้าที่ต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมยกตัวอย่างจีนนะครับห้ามใช้พลาสติกที่ย่อยสลายเองไม่ได้หรือญี่ปุ่น ธุรกิจที่มีบรรจุภัณฑ์ต้องจ่ายค่ารีไซเคิล น่าสนใจนะครับห้าตลาดนี้จะบอกว่าไม่ค้ากับเขาไม่ได้นะครับนี่คือคู่ค้าสำคัญมูลค่าการส่งออกเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไทยเราค้าขายด้วย และแน่นอนครับว่าเมื่อมีอุตสาหกรรมสีเขียวมันเป็นเทรนด์ของโลกเพราะฉะนั้นในอนาคตมาตรการด้านการค้าเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมันจะเข้มข้นเรื่อยๆจะไม่จบอยู่แค่นี้แน่นอน มาลองดูตัวอย่างกันครับคุณผู้ชมครับมาดูตัวอย่างเกี่ยวกับธุรกิจสิ่งทอนะครับ ธุรกิจสิ่งทอเนี่ยถ้าลองนึกถึง โรงงานเย็บผ้ารูปแบบเดิมๆที่เราเคยใช้กันอยู่มีคนงานนั่งเรียงกันเป็นแถวแล้วก็ถีบจักรเย็บผ้าไป ถ้าใครบอกว่าก็ฉันยังทำธุรกิจแบบนี้อยู่ได้ไม่เห็นจะเดือดร้อนยังค้าขายได้ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าคิดการใหญ่กว่านั้นอยากจะยกระดับสินค้าของตัวเองไปแข่งในพื้นที่ที่มันกว้างขวางขึ้นไปแข่งในตลาดที่มันใหญ่ขึ้นหรือไปสู้ในระดับโลก ไม่พอครับเกรงว่าจะไม่พอไม่สามารถเอาชนะใครได้เพราะอะไรครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เขาไม่ได้ใช้เส้นใยแบบเดิม ไม่ได้ใช้แรงงานคนแบบเดิมแล้วนะครับ เขายกระดับขึ้นมาเป็นเส้นใยรีไซเคิลครับ ใช้ robot เย็บเสื้อผ้าครับ และที่สำคัญคือทุ่มงบให้กับงานวิจัยและพัฒนา เอาไปทำอะไร เอามาพัฒนาสินค้า เอามาพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ให้มันตอบโจทย์คนทั้งโลก จะได้ขายได้กับคนทั้งโลกนั่นเองครับ
เหมือนกับว่าป่าล้อมเมืองอ่ะในโลกที่มันเปลี่ยนไปมากขนาดนี้เนี่ยถ้าเรายังต้องเป็นการตัดเย็บแบบใช้มือใช้คนงานเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ สิ่งที่มันต้องทำก็คือมันเป็น automation เมื่อก่อนเครื่องจักรที่เป็น robotic หรือว่าเป็น automation เนี่ยเครื่องหนึ่งราคาหลายสิบล้านบาท ตอนนี้สองล้านกว่าบาทก็สามารถทำได้แล้ว ยกตัวอย่างง่ายๆชานมไข่มุกตามห้างเนี่ยมันแทบจะมีคน operate อยู่แค่แค่คนเดียว ถูกไหมทุกอย่างมันเป็นกึ่งกึ่ง semi robot ซะด้วยซ้ำผมว่าอันนี้น่าจะเป็นการตอบโจทย์ว่าทำไม Exim Bank ถึงพูดถึงเรื่องของการปรับตัวเรื่องของการ go green นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณปรับตัวได้ คุณก็จะมี ที่ยืนในโลกอนาคต เพราะว่าโลกอนาคตเป็นโลกที่ เลือกคนที่จะอยู่
วันนี้ทาง Exim Bank แถลงผลการดำเนินการนะครับที่มุ่งเน้น Greennovation ยกระดับสินค้าส่งออกของไทยให้เป็นสินค้ารักโลก ควบคู่กับการสร้าง Green Export Supply Chain ตั้งแต่การจัดหาวัตถุดิบที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม กระบวนการผลิตที่ลดการปล่อยมลภาวะ บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายเองตามธรรมชาติ และการขนส่งที่ใช้พลังงานสะอาด โดยเป็นธนาคารแรกๆนะครับที่มีบริการทางการเงินช่วยลดก๊าซเรือนกระจกตั้งแต่สนับสนุนการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตให้สะอาดขึ้น การใช้พลังงานหมุนเวียน และการดำเนินธุรกิจอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีสินเชื่อนี้ครับ Green Export Supply Chain อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ให้กับซัพพลายเออร์และผู้ซื้อปลายทางของผู้ประกอบการตลอด supply chain ที่เกี่ยวเนื่องกับการส่งออก ช่วยให้ผู้ประกอบการรายเล็ก รายกลางและรายใหญ่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ ส่วนเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะครับ Exim Bank ประเมินว่ามีแนวโน้มกลับมาขยายตัวที่ระดับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเครื่องจักรสำคัญกลับมาทำงานพร้อมกันนะครับ ก็คือการบริโภคและการลงทุนทางภาครัฐและภาคเอกชน การท่องเที่ยว รวมถึงภาคการส่งออก ซึ่งมีแนวโน้มขยายตัวครั้งแรกในรอบ สอง ปีครับ